นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เจ้าสาวจำยอม บทนำ เพราะความแค้นเมื่อ6 ปีที่แล้ว มันทำให้แดนนี่ไม่อยากมีรักแท้ ความรักที่เขาทุ่มเทให้กับเธอ พาฝันสาวน้อยที่อยู่ในดวงใจของเขาเพียงหนึ่งเดียว แต่เธอกลับไปอยู่ในอ้อมกอดของเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทของเขากับบทรักอันเร่าร้อนในอ้อมกอด ในที่สุดความรักและความฝันก็พังทลายลง พาฝันไม่ใช่ My Dream ของเขาอีกต่อไปแล้ว แต่ใครจะเชื่อว่า7 ปีต่อมา เธอจะกล้าโทรมายืมเงินมหาเศรษฐีอย่างเขา และแล้วเกมก็เริ่มต้นขึ้น จะกินอะไรก็สั่งสิ เขาส่งเมนูรายการอาหารให้หญิงสาวที่เขาเคยรัก ทว่าเธอกินไม่ลง เพราะคำพูดอันแดกดันของเขา เขาไม่ใช่แดนนี่คนเดิม และเธอต้องแบกหน้ามาหาก็เพราะเธอต้องการใช้เงิน เพื่อพามารดามารักษา ฝันไม่หิวหรอกค่ะ พาฝันบอกเขาอย่างเจียมตัว แดนนี่ไม่ว่าอะไร เขาเลือกเมนูอาหารแล้วสั่งมา 3-4 อย่าง ก่อนจะเริ่มเข้าประเด็น เมื่อเด็กเสิร์ฟถอยห่าง เธอเตรียมใจหรือยังกับการจะมาเป็นเมียของฉัน แล้วพาฝันก็ตอบรับค่ะไปเบาๆอย่างยอมจำนน ก้มหน้างุดซ่อนสีหน้า หน้าที่เมีย เธอคงทำได้ดีเพราะมีประสบการณ์มาแล้ว พาฝันนิ่วหน้าอยากจะปฏิเสธคลำ เพราะเธอยังไม่เคยได้ต้องมือชายใดมาก่อน เขาทำเสียงเยาะเย้ยเมื่อเธออยากจะปฏิเสธ แต่ทำไม่ได้ เพราะเงินก้อนนั้นมันสำคัญมาก เธอจึงได้แต่ขอบคุณเขา ขอบคุณคุณแดนนี่นะคะ ที่ช่วยฝัน อย่าเพิ่งดีใจไปเลยนะ พาฝัน เพราะฉันต้องใช้งานเธออย่างคุ้มค่ากับเงินที่ฉันต้องเสียไปแน่ๆ เขามองใบหน้าที่แสดงความเศร้าของเธออย่างไม่อีนังขังคอก พลางต่อว่าเธอสารพัด ทว่าเธอกลับไม่ใช่อย่างที่เขาคิด เพราะเมื่อเขาได้ใช้งานเธอจริง เธอยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่เคยต้องมือชายใดมาก่อน อย่างที่เขาเคยถูกหลอกจากเพื่อนของเขา แล้วคราวนี้เขาจะทำอย่างไรกับเจ้าสาวจำยอม ที่เขาเอาแต่เรียกเธอว่านางบำเรอ ให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจ นอกจากจะขอให้เธอมาเป็นเจ้าสาวตัวจริงในชีวิตจริงของเขา จบแล้วนะคะ เจ้าสาวจำยอมเนาะ ก็เราพบกันกับพาฝันนะคะ แล้วก็แดนนี่เนาะ หวังว่ามันคงจะไม่ยาวมากนักเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ อันนี้เป็นบทนำเนอะ เดี๋ยวตาเอาออกให้ทุกคนได้ฟังก่อน เดี๋ยวตาเรียบเรียงเรื่องอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวตาจะเขียนเป็นเรื่องขึ้นมานะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ฝากนิยายของตาด้วย ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ